สวัสดีค่ะ วันนี้เดี๋ยวออยจะพาเพื่อนๆมาให้อาหารปลานะคะ พอดีว่าพ่อบ้านไม่อยู่ ออยก็จะต้องรับหน้าที่มาให้อาหารปลาแทนนะคะ เดี๋ยวจะลองไปดูนะคะว่าจะมีปลาเยอะหรือเปล่า เพราะว่าออยก็ไม่เคยได้ให้อาหารบ่อยนะคะ ให้แต่ตอนแรกๆ ตอนที่เขาไม่อยู่ แต่ว่าวันนี้นะคะพ่อบ้านไม่อยู่เดี๋ยวออยก็จะต้องมาให้อาหารปลานะคะ เดี๋ยวจะไปแอบส่องปลานะคะ ทุกคนว่าในบ่อนั้นมีปลาหรือเปล่า หุย หุยเยอะจัง ทุกคนเดี๋ยวพาไปดูนะคะ เจอแล้วเจอแล้ว โผล่มาเต็มเลยทุกคน โผล่มาเต็มเลย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวพาไปดู ถ้าเดินเร็วหรือเดินเสียงดังเดี๋ยวปลาเขาจะหายนะคะ ทุกคน แต่เนี่ยเขาว่ายมาเต็มเลยอะ ว่ายมาเต็มเลย เดี๋ยวพาไปดูค่ะ เดี๋ยวพาไปดู เดี๋ยวออยพาเพื่อนๆมาดูปลาที่เลี้ยงเอาไว้ในสระนะคะ เยอะมากเลยค่ะ เยอะมากๆเลย เดี๋ยวขอซูมไปนิดนึงนะ โอ้ เต็มเลยค่ะ เนี่ยเพิ่งเห็นครั้งแรกเลยนะคะ เนี่ยปลาเยอะขนาดนี้แล้วเขาไม่หนีเราด้วยนะคะ ทุกคน นี่ปลา เป็นปลาที่เลี้ยงเอาไว้นะคะ แต่ว่ายังไม่เคยเอาเขาขึ้นมากินเลยนะคะ ให้อาหารอย่างเดียว พ่อบ้านเขาจะมาให้อาหารทุกวันเลยนะคะ ช่วงเช้ากับช่วงเย็นนะคะนี่ โอ้ยเต็มเลย ดูแอบส่องไปอีกนะคะ แอบส่องไปอีก โอ้ ปลาอะไรโน่นี่ อุ้ยอุ้ยเขาตกใจตกใจแล้วค่ะ ต้องเอาอาหารล่อก่อน มากินอาหารก่อน โอ้เยอะเลยเยอะเลย มีทางนู้นด้วยอ่ะ เดี๋ยวส่องไปทางนู้นก่อน มีหอยด้วย มีหอยเชอรี่ด้วยนะคะ นี่เต็มเลยเต็มเลย ซื้อมาเลี้ยงตั้งแต่ตัวเล็กๆนะคะ ทุกคน อนุบาลตั้งแต่ตัวเล็กๆจนเขาโตนะคะนี่ สวยงามมากๆเลย ตั้งแต่เลี้ยงมาไม่เคยเอาขึ้นมากินนะคะ ทุกคน ไม่เคยเอาขึ้นมากินเลย จะเลี้ยงให้เขาอยู่แบบธรรมชาติแบบนี้นะคะ
ก็มีความสุขไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ทุกคน เห็นไหมคะนี่ การนั่งดูปลาดูธรรมชาติก็ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายนะคะ บางครั้งเราไม่จำเป็นว่าเลี้ยงปลาแล้วจะต้องเอามาทำเป็นอาหารนะคะ ทุกคน เวลาเรามาสวนหรือเรามาพักผ่อนนะคะ เราก็ได้มาดูปลาที่เราเลี้ยงเอาไว้แบบนี้นะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยอะ ให้อาหารไปเยอะแล้วนะคะเนี่ย อุ้ยขึ้นมาเต็มเลย ขึ้นมาเต็มเลย ส่องไปทางนู้น เดี๋ยวขอส่องไปทางนู้น ขอซูมดูใกล้ๆ ดูใกล้ๆ มีแต่ตัวใหญ่ๆเลย มีแต่ตัวใหญ่ๆเลยค่ะทุกคน เป็นบ่อเล็กนะคะ ไม่ได้บ่อใหญ่เลยนะคะ นี่เดี๋ยวให้ดูบ่อ เนี่ยค่ะ เป็นบ่อเล็กๆนะคะ ทุกวันก็จะต้องปล่อยออกซิเจนให้ปลาด้วยนะคะทุกคน เต็มเลย เต็มเลย ความสุขของการเลี้ยงปลา แต่ไม่ได้กินปลา อุ้ย ขอส่องไปใกล้ๆ อุ้ย อุ้ย ตัวใหญ่ก็มี ปลานิล ปลานิลก็มี ดูสิ ดูสิ นี่แหละเข้าใจว่าทำไมถึงเขาไม่เอาขึ้นมาทำอาหารนะคะทุกคน นี่แหละเวลามาให้อาหารปลาทุกวันแล้วมานั่งดูเขาแล้วก็มีความสุข พอเราเห็นทุกวันแบบนี้เราก็ไม่อยากเอาเขาขึ้นมาทำอาหาร เนี่ย หวังว่าโทรศัพท์จะไม่ตกลงไปเด้อ เฮ้ย สวย สวย ปลาสวยมากๆ เลย โอ้ วันนี้พามาดูแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยววันหลังออยพามาดูใหม่ค่ะ ไปก่อนนะคะ
หลังจากให้อาหารปลาเสร็จเรียบร้อยแล้ว พาเพื่อนๆ ไปดูปลาแล้วนะคะ ออยจะมาเก็บถั่วพูค่ะ เก็บถั่วพูไปจิ้มน้ำพริกนะคะ แล้วก็จะไปกินกับส้มตำด้วยค่ะ เดี๋ยวจะมุดแป๊บนึงนะ ลูกอ่อนๆ เลยนะคะทุกคนนี่ ถั่วพูจากสวน กำลังอ่อนๆ เลยนะคะนี่ กำลังอร่อยเลยอย่างนี้นะคะ กำลังอร่อยเลย ลูกอ่อนๆ แบบนี้น่ากินมากๆ เลยนะคะทุกคนนี่ เห็นไหมคะ เป็นถั่วพูที่เราไม่ได้ฉีดยาอะไรเลยนะคะ ธรรมชาติมากๆ เลย ก็จะมีแมงขึ้นบ้างนะคะ นี่ สวยๆ ถ้าเราไม่เก็บก็จะแก่นะคะ สดๆ